อ่าจากหน้าไพ่นะนี้ก็มีเป็นดินนะพฤษภกันย์มังกรน้ำกรกฎมีนพิจิกนะ ลมเมถุนตุลกุมนะแล้วก็อันนี้มีธาตุไฟด้วยนะ ไฟเมษสิงห์ธนูนะนี่ก็ครบสิบสองราศีนะแล้วก็เด่นๆนะมีเป็น High Priestess คือวัน จันทร์นะแล้วก็มี Justice ราศีตุลนั่นเองนะ ฐานะไพ่นะหกถ้วยนะเป็น คนรักเก่ารุ่นพี่รุ่นน้องกันก็ได้นะมีความคิดถึงอยู่นะเขาคิดถึงคุณก็ได้นะตอนนี้เหงาเศร้าเปล่าเปลี่ยวมากเลยนะหรือขาดเงินอยู่หรือเปล่านะ เออแต่ตรงนี้นะคือเป็นบ้านที่เหมือนมันขาดแคลนนะคุณดูนะบ้านนี้นะมีหลังคาแต่คุณต้องมาซุกอยู่ตรงนี้นะ เสมือนกับว่าคนเก่านะเขาอาจจะรู้สึกเหงาเศร้าในตอนนี้นะแล้วก็ไม่มีที่พึ่งพาพึ่งพิงทางใจให้เขาอบอุ่นหรือเขารู้สึกขาดคุณหรือเขาก็ได้นะอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ อืมมันทำไมถึงได้ ขาดขาดเกินเกินไม่เติมเต็มนะรู้สึกเหมือนหนาวเหน็บอยู่เลยนะ แต่ก็มีความรู้สึกว่าวันหนึ่งจะได้กลับมาพบเจอกันแล้วก็ได้กลับมารักกันเหมือนเดิมนะน่าจะเคยหันหลังกันไปแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าหกถ้วยกับสองถ้วยนะเคยหันหลังให้กันนะบวกกันเป็นแปดถ้วยนะ Justice นะเขาจะมาให้ความยุติธรรมกับคุณนะเขารู้สึกว่าคุณนี่น่าจะใช่สุดแล้วนะก็ จะแฟร์ๆกับคุณนะแต่ว่าที่ผ่านมานะคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับการเติมเต็มหรือเขาก็ได้นะคืออยู่แล้วเหงานะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเต็มที่นะแต่ก็ยังรู้สึกว่า คนนี้เนี่ยยังไงก็ใช่ในบางสิ่งที่เขา หรือคุณรู้สึกต่อกันนะเพียงแต่ว่ามันยังไม่เต็มเท่านั้นนะต้องมาเติมให้เต็มนะห้าเหรียญนะ สี่ เหรียญนะใบนี้หมายถึงว่าการยังหวงกอดเก็บความสัมพันธ์เดิมยังเสียดายอยู่นะคนรักเก่า หรือคนในอดีตก็ตามนะเขายังเสียดายคุณอยู่ยังนึกถึงคิดถึงคุณอยู่มากมากเลยนะ Queen of Cups นะในความน่ารักอบอุ่นใจดีของคุณนะ เอ่อ ความเรียกว่า อบอุ่นนะ safe zone ได้นะแล้วก็เจ็ดไม้นะมีอุปสรรค มีการบล็อกกันก็ได้นะ หรือเขากำลังบล็อกใจตัวเองหรือเมื่อมีปัญหาพุ่งเข้ามาเขาพยายามที่จะเคลียร์ปัญหาอยู่นะเพื่อที่จะ หนึ่งดาบเนี่ยจะตัดสินใจ ให้มันชัดเจนนะไอ้ที่เคยเหงาเขาก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือเปล่านะเพื่อ แก้ไขนะเจ็ดไม้คือการแก้ไขปัญหาได้นะคะแล้วก็ทำให้ให้มันชัดเจนนะ เด็ดขาดนะเพราะว่าความเหงานี่มันมาเกาะกินนะ จากปัญหานั่นเองนะปัญหามาก็เลยทำให้เขาไม่มีเวลามาดูแลคุณหรือเปล่านะหรือคุณไม่มีเวลาได้ มาใส่ใจดูแลเขานะก็เลยเหงาอยู่นะเหงาแล้วก็รู้สึกว่าอยู่แล้วมันมีก็เหมือนไม่มีนะบางคนมีคู่หรือมีแฟนคนนี้รู้สึกก็ไม่มีมีก็เหมือนไม่มีหรือบางทีมีปัญหาแล้วไม่มาดูแลคุณหรือ ไม่ค่อยสนใจอะไรอย่างเงี้ยอุปสรรคปัญหาเยอะก็ต้องไปเคลียร์ก่อนนะกว่าจะมาดูแลคุณคุณก็ต้องไปดูแลตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ คิงเหรียญนะคนนี้เป็นคนที่ เขาใช้ใจนะสมองมากกว่าใจเขาก็จะนิ่งนะแล้วไพ่คู่ขึ้นด้วยนะเนี่ยบังเอิญเลยนะ คิงเหรียญกับควีนเหรียญเจอกันเลยนะไพ่คู่ขึ้นนะนิ่งกับนิ่งเจอกันนะเคยนิ่งใส่กันไปแต่จริงๆต่างคนต่าง ยังรักกันอยู่ยังคิดถึงกันอยู่นะ คุณก็มั่นคงเขาก็มั่นคงนะ คือคุณเนี่ยนิ่งแล้วก็มั่นคงเป็นรากฐานเลยนะ Justice นะ Queen of Wands เขารู้สึกว่ายัง มีบางอย่างนะที่ เอ่อมีความชอบหรือหลงไหลอยู่นะเพราะว่า Queen of Wands นี่จะเป็นอะไรที่ independent แล้วก็ไม่ได้สนใจ ใครเท่าไหร่นะไม่ค่อยแคร์นะนิ่งนิ่งด้วยแต่ก็บางมุมก็เป็นคนที่ มีอิทธิพลมีผลต่อใจเขานะคิดถึงอยู่แต่ในมุม fierce ร้ายนี่คุณก็มีอยู่นะ Queen of Wands นะ Queen of Wands นี่คือแนวมีเสน่ห์สวยก็ได้นะแล้วก็ High Priestess นะคือลืมไม่ได้นะยังคงนึกถึงอยู่ในห้วงคำนึงอยู่เสมอนะแล้วก็ มีบางอย่างที่มันผูกเขาไว้นะทำให้เขาไม่สามารถลืมคุณได้แล้วยิ่งเป็น Queen of Wands ด้วยนะมาเจอ High Priestess นะออกแนว ลุ่มหลงหลงไหลอยู่นะก็คือ มีความเรียกว่าบางอย่างมันดึงดูดไว้นะเพราะว่าเป็น High Priestess นั่นเองนะเป็น ราชินีพระจันทร์นะ ก็เลยรู้สึกว่ายังไงก็ยังใช่อยู่นะถึงแม้ที่ผ่านมามีปัญหาอุปสรรคแล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลกันเท่าไหร่ หรืออาจจะเย็นชานิ่งใส่กันก็ตามนะแต่จริงๆเราก็ยังรักกันอยู่นะเขาก็ยังเสียดายใน ในตัวคุณความสัมพันธ์นี้นะสุดท้ายก็ไปไม่รอดนะยัง นึกถึงยังโหยหาอยู่นะเป็น High Priestess นะก็คือยังตัดไม่ได้ยังลืมไม่ได้นะอยู่ในก้นบึ้งนะก็เลยเป็น Justice นั่นเองนะยังไงก็ เป็นคุณคนเดียวนะที่นั่งในใจตอนนี้นะ รวมๆเป็นประมาณนี้